สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตั้งซุนเสงเฟอร์นิเจอร์ของเรามีตัวโต๊ะกลางโมเดิร์นมีล้อ ตัวล้อนะคะสามารถปรับล็อกได้นะคะ มาฝากกัน ตัวโต๊ะกลางรุ่นนี้นะคะ มองดูเหมือนแบบเป็นโต๊ะกลางธรรมดาเก็บของได้ธรรมดา แต่ว่าที่จริงแล้วเรามีอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นค่ะ ตัวโต๊ะกลางรุ่นนี้นะคะ สามารถปรับได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการปรับกันเลยค่ะอันนี้นะคะแค่ยกขึ้นเบาๆนะคะ แล้วก็พับไม้ไปไว้อีกด้านหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวโต๊ะกลางที่ขนาดใหญ่ขึ้น ลูกค้าจะสามารถทำเป็นโต๊ะทานอาหารโต๊ะตั้งวงได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ขนาดตอนที่ยังไม่ปรับนะคะ ขนาดจะอยู่ที่1เมตรคูณ60เซนส่วนสูงอยู่ที่47เซนนะคะ แต่ว่าเวลาปรับแล้วนะคะ ขนาดจะใหญ่มากเลยจะอยู่ที่เมตร20คูณ1เมตรนะคะ สูงที่69เซนค่ะ ตัวนี้นะคะโต๊ะกลางรุ่นนี้นะคะ ชื่อรุ่น ROMEO ค่ะ ราคาโปรโมชั่นนะคะอยู่ที่ 5,600 บาทค่ะ สามารถรับชมได้ที่ตั้งซุนเสงเฟอร์นิเจอร์สาขาวารินค่ะ